ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง เดอะเบนซ์ บาร์เซโลน่า ครับ กับผม เดอะเบนซ์ คนเดิมอีกแล้ว เออ ก็วันนี้ครับ อยู่กับเกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะ ก็ วันนี้ มาแนะจะมาแนะนำครับ อ่า เป็น ผู้รักษาประตูดีกว่า เออ ผู้รักษาประตู สิบ ตัวที่แบบว่างบน้อยนะ แบบงบแบบหลัก สิบ เอ็ม ถึงหลักแบบ สองร้อย เอ็ม ประมาณนั้นน่ะ เออ แบบ ร้อยถึง สองร้อย เอ็ม อ่ะ อืม ประมาณนั้นน่ะ ไม่ ไม่เกิน สองร้อย เอ็ม ครับ อืม วันนี้นะก็จะมาแบบมา ทำคลิปกันดีกว่า แบบสำหรับคนที่ไม่ค่อยแบบ ซีเรียสเรื่องประตูหรือ งบน้อยหรือแบบว่าใช้ไปก่อนนะอะไรเงี้ย แบบเออผม ผมอยากได้ประตูที่มันแบบใช้ไปก่อนได้ในแรงเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า มาวันนี้ก็จะมา นี่เลยครับ พาไปดูกันครับ ผม ไปจัดหามาครับ ที่มันแบบว่าคิดว่ามันน่าจะพอใช้ได้อยู่นะ อืม คิดว่าแบบ บางตัวมันก็อาจจะยังใช้ได้อยู่ครับ มา ถ้าเอาแบบเท่าที่หาได้ครับ ก็ประมาณสิบตัว ที่ ผมคิดว่า มันยังแบบ โอเคอยู่ครับ ที่ยังแบบใช้งานได้อยู่อะ สำหรับแบบ งบไม่ไม่ได้แรงมากนะ งบแบบงบน้อยอย่างเงี้ยครับ แบบคนไม่ค่อยมี ตังค์เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ ตัวแรกครับ โกเบลตัวนี้ครับ โกเบล ที เอส เก้าหก นะ นี่ครับ โกเบลตัวนี้ครับ พุ่งตัวหนึ่งร้อยนี่ครับ ไส้ในยังโอเคอยู่ครับ ยังดีอยู่ครับ ปฏิกิริยา เก้าหก ครับ ยังพอใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้นะ โกเบลครับ แนะนำให้ซื้อนี่เลยครับ เม็ดส้มครับ นี่ รับต่ำก็ได้ครับ หรือรับสูงก็ได้ครับ อ่า ประมาณร้อยต้นๆครับ โกเบลครับ ผมว่ามันยังโอเคนะ มันยังใช้ได้ดีอยู่ครับ โกเบลอะ ผมก็เคยใช้ร่างนี้มาก่อนนะ โกเบล ไอ ที เอส เนี่ยครับ มีปลาไกลด้วย แล้วก็ส่วนสูงเขาครับ กับน้ำหนักเขา แบบว่าในในเกมเนี่ยจะแบบดูตัวใหญ่เลยอะ โกเบลครับ แต่ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่องไวขนาดแบบปีท็อปๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า เราไม่ได้แบบแรงสูงมากนะครับ อืม ผมคิดว่าโกเบลตัวนี้ก็น่าจะประมาณแรงเจ็ดแปดแสนนะ ก็น่าจะยังไหวอยู่นะ ไม่ไม่น่าเกินนี้ครับ เจ็ดแปดแสนก็น่าจะยังพอไหวอยู่ โกเบลครับตัวนี้ครับ ราคาก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ราคาก็ สามารถแบบจับต้องกันได้ครับ โกเบลเอ้ย ไม่ได้ซื้อ นี่ครับ ยังยังเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ยังพอใช้งานได้ครับ โกเบลครับ อ่า แล้วก็ ถ้า นี่ครับ ตัวต่อไปครับ <coughs> มาอ่า มามาดัสวิลลี่ครับ ตัวที่สองครับ สายงบน้อยเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ด้วยนี่ครับ ส่วนสูงของเขากับ น้ำหนักตัวครับ เออเขาเขาน้ำหนักเท่ากันกับโกเบลนะ แต่ว่าเขาสูงกว่าโกเบลประมาณสี่เซนนะ อืม เพราะว่าสูงกว่าก็อาจจะแบบช่วงแขนอะไรอย่างงี้ป่ะอาจจะดูยาวกว่าหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่ไม่รู้นะว่าเกี่ยวหรือเปล่าครับ โอ้โห แต่ตัวนี้ปฏิกิริยา เก้าสิบเอ็ด ครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ด้วยช่วงที่ยาวของเขานะ ก็มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังพอพอได้เซฟอยู่อะ ตัวนี้ครับ ยังพอได้เซฟอยู่ครับ มามาดัสวิลลี่ครับ ไหนไปดู นี่ดิ แนะนำไม่ซื้อนี่เลยครับ เม็ดส้ม เออ นี่นี่ไม่แพงครับ ก็หนีจากโกเบลมาไม่ไม่กี่เอ็มนะ นิดนิดนิดหน่อยนะครับ รับต่ำได้นะ มีคนขายเยอะครับ รับต่ำได้ มาม่าตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ไอปียูโรครับ ยังใช้ยังใช้งานได้ครับ สำหรับแบบ คนแบบแรงไม่สูงครับ เจ็ดแปดแสนเงี้ยครับ ยังไหวอยู่ครับ ผมก็เคยใช้ครับตัวนี้ครับ มามาดัสวิลลี่ครับ ตอนนี้ผมก็โอเคนะ ผมเคยใช้มาก่อนครับ ก็ยังถือว่าช่วงนั้นก็พีคเหมือนกันครับ ตัวช่วงยูโรอ่ะ ช่วงยูโรมาครับ ตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่พีคเหมือนกันครับ ตอนนั้น แล้วก็นี่ครับ สายงบน้อยตัวที่สามครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ เจ้ายักษ์อีกหนึ่งตัวของเราครับ นี่ครับ เม็ดส้มครับ ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง พอๆกันเลยสามตัวเนี่ยสามตัวเนี่ย อันดับสามอันดับแรกนี่ราคาแบบไล่ๆกันเลยครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็ จะเตี้ยกว่ามาม่านิดนึงนะ อ่าแต่ว่าในเกมนี้เขาดูตัวใหญ่มากเลยครับ อันคนนี้ครับ โรโรบินอะไรเนี่ยครับ ประตูแอตตันด้วยครับ ก็สแต็กไส้ในก็ยังถือว่าโอเคนะครับ คุมตำแหน่งพุ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย การเตะ การตอบสนองปฏิกิริยาอย่างเงี้ย ก็ โอเคครับ แต่ข้อเสียคือเขาไม่มีปาไกลอย่างเดียวครับ จังหวะแบบลูกปาไกล ไม่มีเงี้ย บางคนชอบเล่นแบบผู้รักษาประตูมีปาไกลนะ แต่บางคนก็ไม่ซีเรียสครับ ก็อย่างตัวนี้ก็ยังโอเคครับ วันนี้ก็สายงบน้อยครับ เพชรในตมก็จัดได้ครับตัวนี้ ราคาไม่ได้แรงครับ ก็พอๆกันเลยครับ สาม สามอันดับแรกก็ไล่ๆกันครับ อืม ก็แล้วแล้วแล้วแต่ว่ามีงบเท่าไหร่ครับก็ลองจัดหากันดูครับสามอันดับแรก ราคาไล่เลี่ยกันหมด ก็นี่ครับมาตัวต่อไปครับ ประตูของอันฮิลาวใช่ไหมครับ ยาชินอะไรเนี่ยยาชิน บูโนอ่ะ โมร็อกโกครับ ตัวนี้ก็ส่วนสูงก็ร้อยเก้าห้านะน้ำหนักเจ็ดสิบนะอาจจะดูบางๆนิดนึงนะในเกม แต่เขาสูงนะแต่เขาสูงอยู่ครับ อาจจะสูงอยู่ครับตัวนี้ก็ ยังใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะปีนี้ยังไม่ได้แบบเก่ามากนะผู้รักษาประตูตัวนี้ครับ ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่ครับ สำหรับคนงบน้อยครับ ดูที่ว่า เม็ดส้มก็นี่ครับร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบ เอ็ม ครับ ก็ขยับขึ้นมาจากเมื่อกี้อีกหน่อยหนึ่งครับนิดนึงครับ ขยับขึ้นมาหลักสิบ เอ็ม นะ อ่าใครที่แบบว่า ต้องการผู้รักษาประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันงบไม่แพงนะแต่ว่าตัวนี้มีปลาไกลนะนี่ตัวนี้มีปลาไกล อ่าตัวนี้นี่คือครบเครื่องเหมือนกันนะงบน้อยครับ เจ็ดแปดแสนสบายครับเล้งเจ็ดแปดแสนนี่คือชิวๆเลยครับ มีปลาไกลด้วย นี่ครับสูงครับ ก็ส่วนสูงก็ยังติดเมตาอยู่ครับร้อยเก้าสิบห้า ก็นี่ก็มีอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับตัวที่ห้าป่ะ เออตัวที่ห้าแล้วครับก็นาซา ที วาย ตั้งแต่แบบเก่าแล้วอ่ะมันก็เก่ามากครับ แต่สำหรับสายงบน้อยนี่ผมบอกเลยว่าก็ยังดีนะก็ยังใช้ได้อยู่ครับ นาซาปีนี้ครับ นี่ครับแนะนำครับขยับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นาซาครับตัวนี้ก็ยังยังเห็นมีคนเล่นอยู่นะยังเห็นมีคนเล่นอยู่ ตัวนี้ครับนาซา ถึงมันจะเก่ามันก็ยังใช้ได้นะนาซาตัวนี้ครับด้วยนี่ครับเมตา ความส่วนสูงครับร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ก็ไม่ได้เหนียวแบบขนาดแบบ ปีใหม่ๆอย่างพวกนาซาน้ำแข็งอย่างอะไรพวกนี้นะครับ แต่เขาก็ยัง ดีอยู่นะนาซาตัวนี้ครับ นี่มีมีปลาไกลด้วยนาซาเห็นว่าตัวนี้ครับ นาซาก็ยังใช้งานได้ครับตัวนี้ครับ แรงเจ็ดแปดแสนก็ยังใช้ได้ครับ นาซาครับ มาครับนี่ก็ อีกตัวหนึ่งครับตัวที่หกแล้ว เมนดี้ไอ ฮาโลวีนครับ นี่เมนดี้ฮาโลวีน ตัวนี้ก็ อาจจะถูกกว่า นาซาเมื่อกี้นิดนึงนะแต่ก็แล้วแต่ชอบครับ ก็ ลองดูครับ ตัวนี้ก็เมนดี้ก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดครับเท่ากับนาซาเลยครับ แต่ว่าไม่มีปาไกลเหมือนนาซานะแต่ว่าทดแทนมาด้วยพลังไส้ในที่ค่อนข้างดีกว่านะนาซาค่อนข้างดีกว่า อ่าสี่หรือห้าอันดับ ที่ผ่านมานะในในงบแบบ หลักร้อยต้นๆร้อยถึงร้อยกลางๆอ่ะอ่า เนี่ยเมนดี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะสำหรับแบบ ร้อยต้นๆอ่ะ ดูปฏิกิริยาเขาร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้แบบใช้ใช้ได้เลยอ่ะการตอบสนองร้อยสี่ครับ แต่คือข้อเสียเขาคือมันไม่มีปาไกลนะแต่ว่าถ้าใครไม่ติดหรือซีเรียสเรื่องแบบปาไกลนะผมแนะนำเลยนี่ เมนดี้ก็ยังใช้งานได้นะ เออก็ยังแบบ โอเคนะผมว่าเมนดี้มันโอเคกว่า พวกนาซาทีวายอย่างงี้เมื่อกี้ ผมคิดว่าเมนดี้น่าจะ โดย meta ที่ใหม่กว่านะนาซานะ ก็ไม่แน่ใจครับเมนดี้ครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะ ดีกว่านาซาครับ นาซาเก่าแล้วครับ นี่ดีกว่าเมนดี้ดีกว่า นี่ครับ แต่ก็ใช้ได้หมดแล้วแล้วแต่ความชอบของคนครับ สองตัวนี้ครับ ก็ มันราคาก็ไม่ได้หนีกันมากครับแต่ถ้าใครจะเอา โอ วี อาร์ ก็แนะนำเมนดี้ก็ได้ครับ หรือถ้าใครแบบเฮ้ยผม ชอบนาซานะอะไรอย่างงี้ก็เล่นได้ครับตัวนี้ครับ ยังยังได้ครับแรงแบบไม่ได้สูงมากนะ อืมก็นี่ครับ ไปตัวต่อไป ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่เจ็ดแล้ว ปีเตอร์เช็คตัวนี้ครับ นี่ปีเตอร์เช็คก็เราต้องซื้อนี่เลยครับ เม็ดส้มครับแต่อาจจะอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะ อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงครับนะเช็คครับแต่ก็ยังใช้ได้ครับนะเช็ค ปีนี้ครับส่วนสูงร้อยเก้าสิบหกครับน้ำหนักเก้าสิบนี่คือแบบดูตัวใหญ่มากครับในในในเกมอะ เวลาเล่นจริงแบบดูนะเช็คตัวใหญ่ครับ นี่ครับยังใช้งานได้ครับปฏิกิริยาความว่องไวก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ ถึงจะเป็นแบบการ์ดเก่าแล้วอย่างเงี้ยครับ นี่ก็ยังมีปาไกล มีเล่นเพื่อทีมครับ เชคก็ยังมีพลังแฝงมาให้ครับปากงปาไกลก็ยังใช้ได้ครับตัวนี้ครับส่วนตรงส่วนสูง เออไม่แพงนะไม่แพงหรือใครจะ ซื้อแดงก็ได้ ร้อยต้นๆนะครับ เอาเอามาตีบวกมัดเชเอาครับได้กำไรด้วยเพราะช่วงนี้มัดเชแจกเยอะนะเออ หรือจะซื้อแดงก็ได้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาซื้อส้มอย่างที่ผมบอกก็ได้นะเผื่อเผื่อแบบ อ่าคนแบบจะเอาไปทำกำไรด้วยอย่างเงี้ยเออ ก็คือแบบผม ผมก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะซื้อแดงมาครับ แล้วก็มาตีบวกเอา แล้วก็มานี่ครับ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ตัวที่แปด เออ ตัวที่แปดก็ยังเป็นนี่ครับ ดอนนารุมะ ที เอส แนะนำซื้อซื้อส้มไปเลยครับ เพราะราคาตอนนี้น่าจะเหมือนจะเท่ากันเลยครับ ถูกกว่ากันไม่กี่สิบ เอ็ม ครับ ก็แนะนำส้มดีกว่า นี่ครับ ดอนปีนี้ก็ยังเห็นแรงล้านนะ ผมอยู่แรงล้านผมก็ยังเห็นคนใช้อยู่นะ ดอนปีนี้ มันก็ยังถือว่าเหนียวอยู่นะครับ ดอนครับ พุ่งตัวร้อยหกครับ การตอบสนองร้อยห้าครับ มันถือมันเป็นปีเก่านะ มันเก่ามากแล้วนะ ที เอส เนี่ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที เอส นี่มันน่าจะมาต่อจาก ที วาย เลยปะ เมื่อเมื่อ โอ้โห นานแล้วอะ แต่ดอนผมก็ยังเห็นคนใช้ดีอยู่ครับ ส่วนสูงก็ดีครับ น้ำหนักก็ได้ครับ ในเกมก็ดูตัวใหญ่อยู่ครับ ปฏิกิริยาความว่องไวนี่ยังถือว่าโอเคเลยครับ ยังใช้งานได้ดีนะ ดอนตัวนี้ครับ แค่ไม่มีปลาไกลเฉยครับ สำหรับคนแบบงบน้อยอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบ อ่า สตรงสแต็กหรือปลาไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ ดอนที่ ใช้ได้นะ ตัวนี้ผมยังเห็นแรงล้านใช้กันอยู่นะ เนี่ยดอนปีนี้ครับ ก็ลองดูครับ ลองลองเลือกดูกันครับ ดอนครับ ก็อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งผมคิดว่า นี่ครับ น่าจะเป็นไม้เมยองปะ เออ ไม้ เอ้ย ไม้หรือไม้หรือเจ้ายักษ์ถูกกว่ากันวะ ดูก่อน เอ้ย เจ้ายักษ์ถูกกว่า เอาเจ้ายักษ์ก่อน นี่ครับ เจ้า เจ้ายักษ์ครับ โอ้โห สูงสองร้อยสองเซนนะครับ โอ้โห สองเมตรสองอ่ะ สูงมากนะ น้ำหนักเก้าเก้าด้วย คือแบบตัวใหญ่เลยครับ เจ้ายักษ์ครับ ตัวนี้ครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะ เจ้ายักษ์ที่ยังเห็นคนใช้เยอะอยู่นะ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมอยู่แรงร้านก็เจอเยอะนะ เจ้ายักษ์เนี่ยครับ เห็นคนใช้เยอะครับ โอ้โห ส่วนสูงสูงจริงครับ ติดเมตาปัจจุบันแน่ครับ ส่วนสูงแบบนี้ครับ นี่ครับ พุ่งตัวร้อยห้าครับ คุมตำแหน่งร้อยสอง รับบอลร้อยสอง ตอบสนองร้อยสอง การเตะร้อยเจ็ด ปฏิกิริยาความว่องไวก็เก้าสิบ เก้าสิบครับ ก็มันก็คล้ายๆกับ อ่า มามาดัสวิลลี่ ไอปี ปีนั้นน่ะ ไอ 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 ไอปีอะไรนะ ยูโรอะ ที่ผม เปิดไปก่อน อันดับแรกๆอะนะ เพราะปฏิกิริยามันเหมือนมันสูงอะครับ แล้วมันก็ อาจจะดูตัวใหญ่ อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยว่องไวมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเกมนี่คือบอกได้เลยว่าโห แม่ง ปฏิกิริยานี่ถ้าไม่ซ้ำจอๆหรืออะไรอย่างงี้ก็กินยากนะ บอกเลยว่ากินยากเหมือนกันนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ครับเจ้ายักษ์ครับมิลินโควิดซาวิดเนี่ยครับ ก็งบก็อาจจะแบบเลยสองร้อยเลยเลยงบที่เราแบบ ตั้งไว้สักนิดนึงครับแต่ก็ ซื้อเม็ดแดงได้ครับ ซื้อเม็ดแดงเอามาตีบวกได้ครับตัวนี้ครับก็ยัง เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็ยังเห็นแรงร้านใช้กันเยอะนะไอ ตัวนี้ครับเจ้ายักษ์อ่ะ ซื้อเม็ดแดงก็ได้ครับมาบวกเอาครับมาได้กำไรด้วย ประมาณเกือบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะโหก็ก็คุ้มนะ มาครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ไม้เมยอง ตัวนี้ครับ แนะนำเลยครับให้ซื้อเม็ดส้มไปเลยครับ เพราะว่ามันถูกกว่าเม็ดแดงนะเม็ดแดงมันดอยนะไม้เมยองตัวนี้ก็ สองร้อยต้นๆถึงเกือบถึงกลางอ่ะเราแต่ว่าเรารับต่ำได้นะก็ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับ สำหรับเม็ดส้มไปเลยครับไม้เมยองตัวนี้ครับ ก็ยังแบบ ยังเห็นมีคนใช้นะผมว่ามันก็ยังเหนียวอยู่นะไอ้เมยองตัวนี้ครับ สำหรับราคา สองร้อย เอ็ม นะแบบไม่ไม่เกิน สองร้อย เอ็ม อ่ะแต่ว่าตัวนี้มันเกินมานิดหน่อยอ่ะ มันก็ยังถือว่าใช้งานได้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครับส่วนสูงครับก็ยังถือว่าโอเคนะเลยก็เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบมาครับโอเคครับ แต่ถ้าจะดีเลยก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแบบ ขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่าโอเคโอเคกว่านะ แต่อย่างอย่างหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับมันก็จะทดแทนด้วยเหมือนแบบปฏิกิริยาที่ไวขึ้นป่ะ พวกอ่าพวกที่ไม่ได้สูงมากเงี้ยครับ อืมไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะผมก็มั่วนะ อืมอันนี้ก็ใต้ในครับก็จะประมาณนี้ครับเมยองโหปฏิกิริยาเก้าเก้าครับ เอาเรื่องนะ เห็นไหมโหเห็นไหมดูครับเก้าเก้าอ่ะ แต่อย่างว่ามันก็อาจจะเตี้ยกว่าพวกเจ้ายักษ์เตี้ยกว่าพวกมามาดัสอะไรเงี้ยเนาะ มันอาจจะลุกไวกว่าปฏิกิริยาไวกว่าอย่างเงี้ย โหนี่ถือว่าไส้ในดีนะนี่ร้อยสองครับพุ่งตัว คุมตำแหน่งร้อยสองรับบอลเก้าเก้าการตอบสนองร้อยหกนี่ โอ้โหก็เอาเรื่องนะเนี่ย ล้มเป็นลุกล้มเป็นลุกเลยเนี่ย การเตะก็ร้อยสี่ครับก็ยังถือว่า ใช้งานได้ครับมีปาไกลด้วยนี่โหเป็นไง เฮ้ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ ครบเครื่องเหมือนกันนะในราคาที่ สองสองร้อยแบบ ต้นๆนะแบบเลยงบนิดหน่อยเลยงบขึ้นมานิดหน่อยอ่ะเออ ตัวนี้ครับ สำหรับแบบน้องๆหรือเพื่อนๆที่แบบว่า ไม่ได้แบบมีงบหรือมีทุนอะไรมากอย่างเงี้ยครับก็ ลองดูได้ครับกับสิบอันดับผู้รักษาประตูครับที่ผมแบบจัดเอาไว้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อชอบเผื่ออะไรตัวไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังใช้ผู้รักษาประตูแบบ ที่มันนอกเหนือจากลิสต์รายชื่อที่ผมเอามาเนี่ยครับก็ลองแบบคอมเมนต์มาดูกันได้ครับแบบพี่ดีไหมครับตัวนี้ผมใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันดีหรือว่ามันยังใช้ได้ผมก็อาจจะ บอกว่าเออใช้ได้นะ แต่ถ้าตัวไหนแบบไม่ดีหรืออะไรก็จะแนะนำให้มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ อืม ด้วยแบบ ปัจจุบันที่กองหน้าแม่งคมอะ <laughs> กองหน้าแม่งคมแม่งวิ่งกันไวด้วย เออ พูดยากครับ แต่ถ้ามันหลุดเดี่ยวมาจริงๆมันก็ ประตูเหนียวแค่ไหนมันก็โดนอยู่ดีครับ ผมใช้ประตูแบบสี่ห้าร้อยเอ็มมันหลุดเดี่ยวมาก็โดนครับ ไม่ ไม่รอดครับ บางทีมีแบบโดนยิงไกลก็มีครับ แบบเอ้า เข้าเฉยอย่างเงี้ยครับ อืม อ่ะ ก็นี่ครับท้ายคลิปแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับ ลิสต์รายชื่อครับ สิบรายชื่อผู้รักษาประตูที่ งบน้อยนะ แบบงบร้อย ร้อย เอ็ม ถึงสองร้อย เอ็ม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ ลองไปจัดไปหาดูมาซื้อมาใช้กันได้ครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ตัวไหนผมเคยเจอ ตัวไหนผมเคยใช้ ผมก็จะบอกว่าดีไม่ดียังไงก็ นั่นนะครับ ตัวไหนไม่เคยใช้ ตัวไหนแบบ ไม่เคยนี่ก็บอกไม่ได้ครับว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยครับ แต่ผู้รักษาประตูก็แนะนำส่วนสูงครับ หลักๆเลยครับ เบต้านี้ครับ ส่วนสูงเอาส่วนสูงไว้ก่อนครับ เพราะถ้าส่วนสูงสูง เลยอย่างเงี้ยก็ ลูกปงลูกปั่นเงี้ยครับผมไว้ใจได้ครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องโดนลูกปั่นลูกบักเงี้ยครับ แบบ หัวร้อน เออ ถ้าโอเคครับ วันนี้ก็ คลิปผู้รักษาประตูสิบอันดับผู้รักษาประตูงบน้อยก็ ก็ ก็ไว้กันแค่นี้ก่อนครับ ก็ไว้เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ จะมาทำคลิปอะไรลงให้เพื่อนๆดูกันครับ สำหรับ สายงบน้อยนะฮะ ก็ ค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ไปก่อนครับ